เอาละครับก็สวัสดีนะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะก็มีอีเวนต์นะครับของ Hay Day เนี่ยเข้ามาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ประจำวันนะก็เป็นอีเวนต์ที่เขาเรียกได้ว่าเออเป็นเวทมนต์นะครับผม <laughs> เขาเขียนว่าเป็นเวทมนต์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นในฟาร์มนะฮะกล่องปริศนาจะปรากฏบ่อยขึ้นสามเท่านะครับผมก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับที่ไม่เคยมีใน Hay Day มาก่อนนะครับผมซึ่งเออวันนี้เนี่ยก็เป็นวันแรกนะครับที่เออทางเกม Hay Day เนี่ยได้เอาอีเวนต์นี้เนี่ยมาให้เราเนี่ยลองเล่นกันนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับผมตามที่เขาบอกเลยนะครับกล่องปริศนาเนี่ยมันจะปรากฏบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันปรากฏบ่อยตรงไหนทั้งๆที่ผมเลื่อนดูแล้วนะครับในฟาร์มของผมเนี่ยมันยังไม่มีกล่องขึ้นมาเลยนะฮะกล่องแดงนะครับเออนะฮะยังไม่มีเลยนะในนะตอนนี้นะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าสามเท่าที่เขาเขียนเนี่ยมันโม้หรือมันอะไรหรือเปล่าอันนี้คือผมไม่ได้ว่าตัวเกมนะปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ค่าการเกิดของกล่องอยู่แล้วเนาะซึ่งถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับซึ่งผมเนี่ยไม่รู้นะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยกล่องเนี่ยมันมีอัตราการเกิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเออผมก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลด้วยนะครับเนาะเออนะฮะนั่นแหละนะครับและมีอีเวนต์นี้ออกมานะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเออเขาเนี่ยพูดจริงหรือเปล่าเขาโมเมเขาโกหกเราหรือเปล่านะครับหรือเป็นแค่แบบอีเวนต์ธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะซึ่งเออตอนนี้เนี่ยอีเวนต์มันก็เพิ่งเริ่มเนาะนะครับเพิ่งเริ่มได้ไม่นานนะครับผมก็เออเข้ามาถ่ายคลิปนะครับแล้วก็อยากมาลองทดสอบดูนะครับว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะนะครับซึ่งมันก็เป็นอีเวนต์อีเวนต์ครั้งแรกเลยของ Hay Day นะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมเนาะก็เพิ่งเข้ามานะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็เอ่อจะมาลองดูนะครับอ่ะตอนนี้ยังไม่มีกล่องที่ฟาร์มนะครับผมหรือว่าถ้าใครเห็นกล่องก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเออตอนนี้เนี่ยคือยังไม่เห็นกล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเอ่อที่ฟาร์มเกรกก่อนแล้วกันนะฮะไปดูที่ฟาร์มเกรกว่ามันมีกล่องไหมซึ่งปกติเนี่ยนะครับกล่องเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาให้เราเปิดฟรีเนี่ยวันละหนึ่งกล่องนะครับในหน้าฟาร์มปกตินะแล้วก็ในเมืองผู้มาเยือนเนี่ยนะครับตรงทะเลอะครับเออมันจะมีกล่องไม้กล่องหนึ่งนะครับที่มันลอยอยู่ในทะเลเนาะนะฮะนั่นก็จะเป็นจุดรับของฟรีสองจุดนะครับผมก็จะเป็นกล่องแดงหนึ่งกล่องในฟาร์มนะครับแล้วก็จะเป็นกล่องไม้หนึ่งกล่องนะครับในทะเลเนาะนะครับก็เป็นของฟรีนะครับอย่าลืมมาเปิดรับกันทุกวันด้วยนะเออนะฮะถ้าเกิดว่าเปิดไปแล้ววันละหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับกล่องที่เหลือเนี่ยมันจะล็อกหมดเลยเนาะนะครับมันจะเป็นลูกกุญแจล็อกและให้เราใช้เพชรปลดล็อกนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ผมก็เลื่อนหากล่องที่ฟาร์มเกรกอยู่นะครับก็ยังไม่เห็นกล่องเลยนะในณตอนนี้นะครับไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าโม้หรือเปล่าวะเนี่ยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะเออนะฮะก็เลื่อนหาดูก็แหมยังไม่เห็นเลยหรือว่าผมตาถั่วเองวะเนี่ยผมอ๋อนี่ไงเห็นแล้วนะครับผมอ่ะนี่ก็คือกล่องใบแรกนะครับผมของวันนี้เลยนะของวันนี้เลยนะครับคือวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เข้ามาเปิดกล่องเลยนะครับซึ่งเอ่อนี่ก็เป็นกล่องใบแรกนะครับมาดูกันว่ามันจะล็อกหรือว่ามันจะฟรีนะครับผมซึ่งเป็นกล่องใบใหญ่ด้วยนะครับกล่องเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามขนาดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นกล่องใบเล็กกล่องใบกลางแล้วก็กล่องใบนี้แหละครับกล่องใบใหญ่ที่สุดนะครับอ่ะก็เราลองเปิดดูปุ๊บอ่าเป็น เอ่อของรางวัลนะครับผมซึ่งมันไม่ล็อกด้วยนะครับอ่ะผมเปิดไปแล้วนะหนึ่งกล่องนะครับผมแล้วผมก็จะกลับไปที่เอ่อฟาร์มของผมนะครับอ่ะเรากลับไปที่ฟาร์มของเรานะครับแล้วก็มาเลื่อนดูที่ฟาร์มของเราต่อนะครับว่ามันมีกล่องหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าฟาร์มใครจัดของตกแต่งเยอะวางของซับซ้อนเนี่ยก็อาจจะหากล่องยากหน่อยนะฮะแต่ว่าฟาร์มผมเนี่ยจัดเป็นแบบแนวเป็นระเบียบระเบียบนะครับให้มันโล่งๆนะครับมันจะได้ดูอะไรแบบนี้ง่ายขึ้นนะครับเนาะเออนี่ก็เป็นข้อดีนะครับในการที่เราเนี่ยจัดฟาร์มอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยหาพวกกล่องพวกอะไรต่างๆแบบนี้มันหาง่ายขึ้นเนาะนะครับมันจะได้ไม่สับสนนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นกล่องเลยนะครับผมในสำหรับฟาร์มของผมเนาะไม่รู้ว่าเออมันยังไงนะครับแต่ว่าที่ฟาร์มผมเนี่ยยังไม่เห็นกล่องนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตั๋วภาพยนตร์ฟรีก่อนหน่อยดีกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยว่าทำไมผมถึงกดดูโฆษณาแล้วมันถึงไม่เด้งเข้าคลิปวิดีโอโฆษณาคือเป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ยเคยเติมฟาร์มพาร์ทเนี่ยครับไปหลายรอบมากนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยเออไม่ขึ้นโฆษณามาให้ดูเลยนะครับเหมือนกับแบบคือถ้าคุณเคยซื้อเพชรในเกมหรือว่าเคยซื้อฟาร์มพาร์ทในเกมเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกับว่าเป็นการปลดล็อกโฆษณาอะไรแบบนี้มั้งนะครับอันนี้คือผมไม่รู้นะก็ลองไปเอ่อใช้กันดูนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่มีโฆษณาแบบให้ดูเป็นวิดีโอเนี่ยนานแล้วนะครับแต่ว่าอีกฟาร์มหนึ่งของผมเนี่ยเป็นฟาร์มแบบไม่เคยเติมเลยนะครับกลับได้ดูโฆษณานะครับอะไรแบบนี้เนาะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมั้งนะครับผมอันนี้คือผมไม่รู้นะนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเกี่ยวกับเอ่อรายละเอียดเกี่ยวกับเออไอตั๋วภาพยนตร์สีม่วงๆเนี่ยนะครับที่สีชมพูชมพูนะครับที่มันอยู่ตรงนี้นะครับทุกวันนะฮะก็ลองไปดูนะครับว่าใครเนี่ยได้ดูเป็นคลิปวิดีโอบ้างนะฮะอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะในระหว่างที่เราเออรอกล่องนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำกิจกรรมต่างๆกันในฟาร์มดีกว่านะครับอ่าโอเคข้าวก็โตนะครับผมจะเน้นปลูกข้าวนะครับคุณผู้ชมนะผมจะเน้นปลูกข้าวนะครับแล้วก็เอาไปทำอาหารสัตว์สงวนนะครับผมโอเคผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานเนาะนะครับไม่รู้ว่าจะลงอะไรเหมือนกันนะครับผมก็ในหัวก็ตันหมดนะครับสำหรับคอนเทนต์จริงๆมันไม่ได้ตันหรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันขี้เกียจนะครับขี้เกียจทำครับเออนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับแต่ก็เออเริ่มจะฮึดมีไฟขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าในช่องผมเนี่ยก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ใครสนใจนะครับก็กดสมัครได้ที่ด้านใต้คลิปเลยนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้แบบทำเป็นคลิปอย่างเป็นทางการนะอันนี้ก็คือแบบมาพูดในคลิปเฉยๆนะครับว่าเฮ้ยช่องผมเนี่ยมันมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะสามารถเอ่อกดสนับสนุนผมได้นะครับผมสมัครสมาชิกแล้วคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษนะครับตามที่ผมได้เขียนไว้เลยนะครับผมก็ลองไปอ่านกันดูนะครับตรงปุ่มข้างล่างครับข้างๆปุ่มเอ่อกระดิ่งมั้งนะครับมันจะมีปุ่มคำว่าสมัครครับเออนั่นแหละลองกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็เออถ้าใครสนใจก็เอ่อกดสมัครได้นะครับผมเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทแค่นั้นเองนะครับผมเนาะนะฮะก็จ่ายเอ่อถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเนี่ยคุณจะได้รับอีโมจิพิเศษนะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการอัปโหลดนะครับเป็นอีโมจิที่ใช้ได้แค่กับช่องผมเท่านั้นนะครับผมเนาะนะฮะก็เอาไว้คอมเมนต์ใต้คลิปผมนะฮะเอาไว้แบบเอ่อเม้นผมในไลฟ์สดนะฮะแล้วก็จะมีป้ายชื่อนะครับผมเป็นป้ายสัญลักษณ์เล็กๆนะครับผมอยู่ข้างๆชื่อของคุณนะครับให้รู้ว่าคุณเนี่ยเป็น ผู้สมัครสมาชิกของช่องนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเอ่อไม่อยากสมัครก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะก็ไม่ได้บังคับเนาะนะครับก็แล้วแต่ใครจะเอ่อสนใจสนับสนุนผมเนาะก็เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับระบบสมัครสมาชิกของเอ่อ YouTube ช่องผมนะครับผมก็เอ่อเพิ่งปลดล็อกมาเลยนะครับผมเนาะก็เอ่อไปกดดูรายละเอียดกันได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครกันนะเดี๋ยวผมให้อาหารม้าก่อนแล้วกันนะครับม้าของเราเนี่ยชอบกินแครอทนะครับ อ่า โอเคแครอทของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับแต่ว่าผมปลูกไว้แล้วนะโอเคข้าวโพดโตแล้วปุ๊บเกี่ยวข้าวโพดเสร็จปุ๊บก็มาทำการปลูกพืชที่เรามีจำนวนน้อยๆนะครับผมเมื่อกี้ผมเห็นฝ้ายมีจำนวนน้อยนี่ไงนะครับปลูกฝ้ายก่อนนะครับฝ้ายของผมจะหมดนะฮะโอเคข้าวก็ขยันโตบ่อยจริงๆเลยนะครับข้าวเนี่ยมันโตเร็วที่สุดนะครับในบรรดาพืชผลนะครับ นี่ปลูกข้าวสองนิ้วใครทำเป็นไหมครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับกล่องยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราต้องเออกดไปที่ฟาร์มเกรกแล้วก็กดกลับมาที่ฟาร์มของเรานะครับมาดูกันว่ากล่องมันจะเปิดหรือเปล่านะครับอ่าไม่ใช่กล่องมันจะเปิดกล่องมันจะมาหรือเปล่าเออบางทีผมก็อาจจะตาถั่วนะคุณผู้ชมผมเออนี่ไงนะครับกล่องขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับมันอยู่ข้างๆสิ่งของบางอย่างในฟาร์มของเรานะครับคือบางครั้งมันก็จะเกิดข้างต้นไม้นะครับแล้วต้นไม้มันก็บังอะไรแบบนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยหากล่องยากนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองเอฟเฟกต์มันดีๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์ดาวเนี่ยออกมาอย่างนี้นะครับผมเนาะนะเนี่ยมันก็อยู่หลังต้นไม้ต้นนี้นะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเอาต้นต้นพีชนะเป็นต้นพีชโอเคอ่าอันนี้คือเอ่อกล่องระดับกลางนะครับผมคุณผู้ชมนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะกล่องเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสามระดับนะครับมีกล่องใบเล็กใบกลางแล้วก็ใบใหญ่ที่ผมเปิดไปในฟาร์มเกรกเออเมื่อช่วงต้นต้นคลิปเนาะโอเคอันนี้ก็คือกล่องระดับกลางนะครับมาดูกันว่ามันจะปลดล็อกให้เราหรือเปล่านะครับอ่าเป็นโอ้โหเป็นกล่องปลดล็อกได้นะครับคุณผู้ชมครับเออนะฮะก็เป็นกล่องที่สองแล้วนะครับผมที่ผมเปิดได้นะเออจริงๆเนี่ยมันเราเปิดกล่องได้แค่วันละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะสำหรับกล่องฟรีครับเออแล้วที่เหลือเนี่ยกล่องมันจะล็อกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องใบเล็กใบใหญ่มันจะล็อกหมดนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็อีเวนต์นี้ทำให้เราเนี่ยเปิดกล่องผมรู้สึกว่ามันจะเปิดกล่องได้ถี่ขึ้นมั้งนะครับเดี๋ยวเราต้องลองอีกกล่องหนึ่งนะครับมาดูกันว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยลองกดเข้าไปที่ฟาร์มเพื่อนในหนังสือพิมพ์เลยแล้วกันนะฮะอ่าฟาร์มนี้ก็ค่อนข้างโล่งเลยนะเลือกฟาร์มโล่งๆครับมันจะหากล่องง่ายอ่านี่ครับผมเจอกล่องแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นเอ่อกล่องใบเล็กนะครับผมคุณผู้ชมนะเป็นกล่องใบเล็กที่สุดเลยในบรรดากล่องเอ่อที่เขาให้เปิดในฟาร์มเนาะนะครับมาดูกันว่าเราเนี่ยจะเปิดได้หรือเปล่านะครับอ่าเห็นไหมกล่องนี้ล็อกนะครับผมคุณผู้ชมนะครับกล่องที่สามคือล็อกนะแต่ว่าสองกล่องแรกที่ผมเปิดไปเนี่ยนะครับผมมันไม่ล็อกนั่นเองเนาะนะครับอันนี้ก็เราก็กดมาดูเอ่อความน่าจะเป็นของกล่องได้นะครับว่ากล่องเนี่ยมันจะเอ่อสุ่มอะไรให้เราบ้างนะครับผมโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับครั้งแรกเราได้อะไรนะเราได้เป็นน็อตกระตะปูขวงใช่ป่ะเออนะครับก็โอกาส สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอกาสที่ออกเยอะที่สุดเนี่ยที่เป็นไปได้เยอะที่สุดในกล่องเนี่ยก็คือบัตรกำนัลนั่นเองนะครับผมเนาะบัตรกำนัลสีเขียวนะครับจะมีโอกาสออกเยอะที่สุดนั่นเองนะฮะอืมก็จะประมาณนี้นะครับก็สามารถมาดูกันได้เนาะกดที่นี่ครับลูกเต๋าข้างบนมุมซ้ายเนาะนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูหน้านี้แบบผมนะฮะประมาณนั้นนะครับผมเขาก็จะให้เราใช้เพชรเนี่ยเพื่อปลดล็อกนะครับแน่นอนครับเราไม่ใช้นะครับเรากดกากบาทออกมันก็จะมุดลงไปในดินคืนนะครับ ฟาร์มนี้ค่อนข้างโล่งเลยนะมันหาง่ายนะครับถ้าเกิดว่าจะหากล่องเปิดเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้หาที่เอ่อพื้นที่โล่งๆเนาะนะครับฟาร์มเลือกฟาร์มที่มันโล่งๆครับฟาร์มเก๊กนี่ก็ไม่ได้โล่งเลยนะครับฟาร์มเก๊กหาค่อนข้างยากนะสำหรับกล่องนะครับโอเคเรากลับมาที่ฟาร์มของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเรามาดูกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับในสำหรับฟาร์มหลักนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องที่เอออยู่ในเมืองผู้มาเยือนด้วยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปิดกล่องที่อยู่ในเมืองผู้มาเยือนเลยนะครับโอเคอ่าตอนนี้ผมหากล่องไม่เห็นแล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเออกล่องเมืองผู้มาเยือนแล้วกันนะครับผมนี่ฮะกล่องมันจะอยู่ตรงบริเวณทะเลตรงนี้นะครับผมนะฮะนี่ฮะมันจะเป็นกล่องที่ลอยน้ำมาแบบนี้เลยนะครับบางทีมันก็จะลอยมาตรงนี้บางทีมันก็จะมาอยู่ตรงเออไกลๆหน่อยนะครับเออนะฮะก็มาดูกันได้นะครับเราจะสามารถเปิดฟรีได้ทุกวันเนาะนะครับก็ลองมาเปิดกันดูนะครับมันหากล่องง่ายสุดแล้วนะครับเพราะว่ามันแค่อยู่ในทะเลครับเนี่ยเราแค่เลื่อนมาตรงทะเลนะครับมันก็จะเจอกล่องแล้วนะฮะโอเคอ่าเปิดได้นะครับผมเป็นกล่องใบแรกนะครับเป็นกล่องฟรีเนาะนะครับแล้วก็มีคนเคยคอมเมนต์บอกว่าให้เราเนี่ยเอ่อไปที่บ้านเพื่อนเนาะนะครับบ้านเพื่อนที่อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันกับเรานะครับและเราเนี่ยก็ต้องแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถเปิดกล่องได้อีกใบนะครับอ่านี่ครับอันนี้คือฟาร์มเพื่อนนะนี่ครับมันก็จะมีกล่องแบบเหมือนฟาร์มเราเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเปิดได้ไหม อ่าเปิดได้นะครับผมได้ขวานเหมือนกันด้วยนะฮะเออนะฮะก็เป็นอะไรที่ <laughs> เป็นอะไรที่เออซ้ำกันเหลือเกินนะครับโอเคก็ถือว่าเปิดได้นะครับสำหรับฟาร์มเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวผมจะรับ คนนะฮะแล้วก็ไปฟาร์มเพื่อนฟาร์มต่อไปนะฮะมีกล่องไหมอ่ะไม่มีนะครับผมโอเคฟาร์มเพื่อนไม่มีนะฮะปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเรากดกลับไปที่ฟาร์มของเรานะครับมีกล่องไหมอ่ะยังไม่มีนะครับก็คือกล่องในเมืองผู้มาเยือนเนี่ยนะครับมันจะเปิดได้ฟรีที่ฟาร์มของเราหนึ่งกล่องมั้งนะครับแล้วก็ฟาร์มเพื่อนอีกหนึ่งกล่องนะครับก็สรุปแล้วนะครับเราจะเปิดกล่องฟรีได้วันละประมาณสามกล่องโดยประมาณนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครฟลุกอาจจะเปิดได้วันละสี่กล่องก็ได้นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่านับรวมกับเอ่อกล่องในฟาร์มหลักด้วยนะครับเออนะฮะประมาณนั้นนะครับผมผมก็อาจจะพูดงงๆไปนิดนึงนะครับผมตามสไตล์ของผมนะฮะเออเนี่ยก็อยากให้ดูคลิปผมดีๆแล้วก็จับประเด็นให้มันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาผู้มาเยือนเมืองเนี่ยนะครับผมใส่ลงไปในเมืองก่อนนะครับ ส่วนผู้มาเยือนที่เหลือนะครับผมก็จะปล่อยออกไปนะครับเพราะว่าเขาต้องการมาเข้าบ้านเอ่อสองถึงสามหลังเนาะนะครับผมก็เลยขี้เกียจบริการเขานั่นแหละนะครับผมก็เลยจะปล่อยเขาออกไปนะครับเดี๋ยวเอาคนที่มาเข้าบ้านหลังเดียวเข้าให้เสร็จก่อนนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะส่งกลับออกไปนะครับการที่เรากดส่งคนกลับออกไปแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เพื่อนในละแวกบ้านเดียวกันกับเรานะครับผมสามารถมารับคนจากบ้านของเราได้นะครับผมเนาะนะฮะก็อันนี้ก็เป็นเอ่อทริคสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะนะครับว่าปล่อยผู้มาเยือนเมืองยังไงนะครับก็ปล่อยแบบที่ผมบอกนั่นแหละนะครับมีกล่องมาแล้วครับผมสำหรับฟาร์มของเรานะครับผมที่เมืองผู้มาเยือนนะครับก็เป็นกล่องไม้แบบเดิมเลยมาดูกันว่าเราจะเปิดได้ไหมนะครับผมเดาว่าน่าจะเปิดไม่ได้ อ่าเห็นไหมครับจริงๆด้วยนะครับเอ่อกล่องไม้นะครับผมที่เอ่ออยู่ในเมืองผู้มาเยือนนะครับกล่องที่สามนะเปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองกลับมาเช็คที่ฟาร์มของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันมีกล่องขึ้นมาหรือเปล่านะครับเขาบอกว่ากล่องมันเกิดบ่อยขึ้นสามเท่าใช่ไหมนะฮะสามเท่าหรือสามกล่องก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ในฟาร์มผมยังไม่เห็นกล่อง ใบต่อไปเลยนะครับอ่านี่ไงครับเห็นแล้วนี่ฮะมาดูกันว่าเปิดได้ไหมอ่าเปิดไม่ได้นะครับอัตราการเกิดของกล่องเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงนะอันนี้คือผมรู้สึกได้เลยนะว่ามันเพิ่มอัตราการเกิดของกล่องจริงๆนะครับแต่ว่ากล่องเนี่ยมันก็จะเปิดฟรีได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กล่องแล้วมั้งนะครับผมตามที่ผมได้บอกไปหรือใครอาจจะฟลุกเปิดได้ สามสี่ กล่องก็ได้นะครับผมถ้าคุณขยันเปิดนะฮะก็โดยสรุปนะครับผมอีเวนต์นี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ถือว่าใช้ได้เลยนะแต่ว่าเราต้องแบบหานิดนึงเนาะนะครับผมหาไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดกล่องหนึ่งได้ปุ๊บเนี่ยให้เราทำการรีฟาร์มนะครับผมให้ออกเกมเข้าใหม่ไม่งั้นก็กดไปที่ฟาร์มเกรกนะครับผมหรือฟาร์มเพื่อนก็ได้นะกดไปที่ฟาร์มเพื่อนแล้วก็ไปเลื่อนๆดูนะครับถ้าไม่มีกล่องก็กลับมาที่ฟาร์มเรานะครับผมแล้วก็มาเลื่อนดูกล่องที่ฟาร์มเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็คุณก็จะเห็นกล่องนั่นเองเนาะนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการรีเซ็ตโดยที่ไม่ต้องออกเกมนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการทำให้กล่องมันเกิดเนาะก็ในอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีระยะเวลาถึงวันพรุ่งนี้เนาะนะครับผมก็จะมีระยะเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนาะนะครับไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเกิดให้มันเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็แค่สามเท่าเนาะนะครับในอนาคตอาจจะเป็นสี่เท่าห้าเท่าก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูทางตัวเกมอีกทีนึงเนาะนะครับคลิปนี้ก็โอ้โหอัดมานานมากนะครับเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าใครดูจบกันบ้างฮะถ้าเกิดว่าใครดูจบแล้วก็ชอบเกม Hay Day นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับที่ดูคลิปนี้จนจบฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย